คำว่าปลุกพลังเนรมิตเนี่ยก่อนหน้านี้เบลล่าได้เรียนรู้มานะคะ แล้วก็รู้ว่าพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือพลังในตัวเราอะค่ะ เราอะคือพระเจ้ามาเกิด ตัวเราคือผู้สร้างชีวิตของตัวเราเองอะค่ะ เราอะสามารถที่จะเนรมิตให้ชีวิตของเราเนี่ยเป็นไปในรูปแบบที่เราต้องการได้ เบลล่าจึงตั้งชื่อว่าปลุกพลังเนรมิต ง่ายๆก็คือปลุกพลังในตัวเองเพื่อเนรมิตสิ่งที่เราต้องการค่ะ
Wow.
คำว่าเขียนคาถาก็คือการที่เราใช้มืออันทรงพลังของตัวเราอะเขียนลงไปเสมือนเป็นการลงคาถาผ่านตัวหนังสือหรือว่าตัวอักษรนั้นให้ขลังขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนคำว่าเสกด้วยวาจา ก็เปรียบเสมือนปากที่เป็นประกาศสิทธิ์ของเรา เมื่อเราปรารถนาสิ่งใดก็เสกด้วยปากของตัวเราเองค่ะ นี่คือที่มาของคำว่าปลุกพลังเนรมิตเขียนคาถาเสกด้วยวาจาค่ะ ได้ค่ะ เบลล่าตั้งใจเขียนเนื้อหานี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้ทุกคนสามารถนำไปรังสรรค์ชีวิตของตัวเอง ด้วยการดึงพลังในตัวเองออกมาค่ะ ด้วยประโยคที่ต้องการเป็นจากหนังสือเล่มนี้เลย เพราะคำพูดที่ทรงพลังมากที่สุดน่ะก็คือคำพูดที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าฉันเป็น ฉันคือ I am เบลล่ายกตัวอย่างประโยคหนึ่งให้ฟังนะคะ ฉันเป็นคนมีมืออันทรงพลังดั่งไม้กายสิทธิ์ มีวาจาเป็นประกาศสิทธิ์มีพลังดั่งร่ายมนต์ สังเกตไหมคะ เวลาเราพูดคำว่าฉันเป็น มันแสดงถึงพลังในตัวเราอะค่ะ ว่าเราได้ครอบครองสิ่งนั้นแล้วในความคิดเหลือเพียงแค่เราเนี่ยลงมือทำให้สิ่งนั้นอะมันเกิดขึ้นจริงๆ
Wow.
มีใครหลายๆคนค่ะ ที่ดึงพลังในตัวเองเนี่ยออกมาใช้ไม่เป็น เล่มนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์ทุกคนมากค่ะ วิธีปฏิบัตินะคะ เราสามารถเลือกประโยคที่เราต้องการเป็นนะคะ หรือสิ่งที่เราต้องการให้มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราจริงๆอ่ะ ให้เรานำประโยคนั้นนะคะ มาสร้างสรรค์ด้วยการพูดและการเขียนบ่อยๆซ้ำๆค่ะ เพราะการพูดและการเขียนน่ะเป็นการสั่งจักรวาลอย่างหนึ่งค่ะ และเมื่อเราพูดและเขียนบ่อยๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอ่ะ มันจะทำให้เราอ่ะกลายเป็นสิ่งนั้นเลยอะค่ะ คือแบบนี้นะคะ การที่เราพูดและก็เขียนบ่อยๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอ่ะ มันจะเป็นการตอกย้ำจิตใต้สำนึกของเราอะค่ะ ให้ไปหาองค์ประกอบ ผ่านสถานการณ์ ผ่านเหตุการณ์ ผ่านผู้คนที่ใช่อะค่ะ มาทำให้สิ่งที่เราพูดและเขียนอะเกิดขึ้นจริงๆค่ะ
Wow.
มันกำหนดกฎเกณฑ์ตายตัวไม่ได้หรอกค่ะว่าใช้เวลานานแค่ไหน ขึ้นอยู่แต่ละคน การเห็นผลจะช้าหรือเร็วขึ้นอยู่ที่วินัยของแต่ละคนด้วยค่ะ เบลล่ายกตัวอย่างให้ฟังนะคะ สมมติว่ามีผู้หญิงสองคนเนี่ยสนใจอยากจะลดหุ่นเหมือนกันทั้งสองคนเลย อีกคนนึงเนี่ยทำอย่างมีวินัยทำทุกวันมุ่งมั่นตั้งใจ ศึกษาเรียนรู้ในการที่จะลดหุ่นด้วยวิธีนั้นด้วยวิธีนี้ โดยเอาตัวช่วยมาช่วยนะคะ แต่อีกคนนึงเนี่ยทำบ้างไม่ทำบ้าง แถมไม่กระตือรือร้นอะไรเลย แน่นอนค่ะ ผลลัพธ์มันย่อมแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ สามารถสั่งซื้อผ่านช่องทาง Line Shop ได้ค่ะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ หรือ Line แอดที่ขึ้นตรงหน้าจอได้เลย ตอนนี้เบลล่าจัดโปรโมชั่นพิเศษ เหลือ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทจาก ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ